คำเตือนคนมีคู่หากดูคลิปนี้จนจบอาจทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้
ก็บอกมาดิมันอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะเอาไปซ่อนเหรอ
อย่าเยอะได้ปะ
ใครมันจะไปอยากเป็นแบบนี้วะก็บอกมาดิว่ามันอยู่ไหนอะ
แล้วมันจะอะไรขนาดนั้นฮะมันเป็นอะไรแล้วทำไมมันทำอะไรอยู่ข้างบน
ก็เป็นเรื่องปกติแหละครับของคู่รักที่มักจะมีปากเสียงกันบ้าง แต่ แต่คู่นี้มันไม่ปกตินะสิ
เธอ
อะไร
เห็นเกง เธอ
โอ๊ย
มันจะขึ้นมาวะเธอ เธอ
โอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยวมึงเจอกู
เธอ
อะไร
อยู่ไหนอะเอาไปซ่อนเหรอ
อย่าเยอะได้ปะ
ใครมันจะไปอยากเป็นแบบนี้วะ ก็หาเกงในไม่เจอก็บอกมาดิมันอยู่
แล้วมันจะอะไรขนาดนั้นฮะมันเป็นอะไรทำกับข้าวอยู่ข้างล่างเนี่ยแล้วทำไมมันทำอะไรอยู่ข้างบน
ก็บอกมาดิว่ามันอยู่ไหนอะ
ก็อยู่นี่ไงใส่จนหมดห้องแล้วเนี่ย
ทุกตอนนุ่มเหมือนลืมใส่ ไม่ว่าใครก็ลืมกันได้ก็เพราะว่ามันนุ่มเหมือนลืมใส่